สัญญาณมาด้วยนะGU นี่ก็มานะครับตะกี้ผมก็ลืมดูนะผมเห็นพอดีผมเห็นทรงแล้วผมคุ้นตาไงผมก็กดได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราดู GU กันหน่อยนะเงื่อนไขใช้ได้นะครับเงื่อนไขใช้ได้นะครับเพราะว่ามันทะลุเส้น EMA นะครับแล้วก็นะครับ EMA 25 นะแล้วก็ตัว Sto นะครับ Sto เนี่ย ทิ่มขึ้นแล้วก็ตัวParabolic SAR เนี่ยนะครับมันอยู่ด้านล่างนะครับมีแนวโน้มว่าจะขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันหดตัวลงมาเราก็จะไม่กดนะครับอันนี้ผมใส่ เป็น 1,000 ก่อนเผื่อต้องทบนะ ทุกอย่างไม่แน่นอนนะครับยังไงเราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับสำหรับคู่ GU นะ โอเคนะครับ GU เราวินไปนะครับเราเก็บไป2ไม้นะครับ EG และ GU นะครับตอนนี้นะครับเราก็บวกอยู่ที่850 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูไม้ต่อไปนะครับว่าเราจะกดไม้ไหนอีกนะครับนี่เราทำกำไรได้ไม่กี่นาทีเองนะครับยังไม่ถึง5นาทีเลยนะครับเราก็สามารถจัดได้แล้ว2ไม้นะครับตอนนี้